สวัสดีนะครับ ผมตอนนี้ผมจะมาเอาชีวิตรอดจากสามตัวนี้ เออจะเรียกว่าสามได้ไหม สี่นั่นแหละ จริงๆก็มีตัวหนึ่งคือตัวนี้ แล้วก็ตัวนี้ผมจะไม่นับนะ เพราะผมไม่รู้ว่ามันทำไง จริงๆผมก็รู้แหละ นี่มีสอนวิธีเล่นอยู่ สอนวิธีเล่นคือนี่ สอนวิธีเล่น ตรงนี้ แล้วก็ตรงนี้ ตรงนี้ด้วย ซึ่งเขาจะสอนทั้งหมด ขั้นเราก็ไปเล่นกัน อาจจะมืดหน่อยนะ โอ้โห ขอลดเสียง
Now I will tell you a story.
เพื่อจะได้ไม่โดนจับสแกร์อีก นี่ปิดแม่ง ไม่ให้เปิดหรอก ฮะ ดูสิจะโดนจัมสแกร์ไหม ทำไมภาพมันซ่าๆวะ ซึ่ง โอเคนะ เดี๋ยวไปทางนี้
He paced the remains.
เออจริงด้วยวะ ยังหกสิบอยู่หกสิบถ้าเกิดเราปิดอันนี้ ออกซิเจน จะเป็นแบบนี้ ออกซิเจนจะขึ้น นี่คือสาเหตุทำไมต้องเปิดไฟ ต้องเปิดอันนี้ไว้ ถ้าเกิดไม่เปิดมันก็ร้อนมาก ซึ่งเราจะรอดคืนนี้ได้ไหม มาดูกัน เดี๋ยวจะโดนจับสแกนไปสิบสิบครั้ง คือ โอเค จริงด้วย มันมีอันเนี้ยด้วย ก่อนหน้านี้ผมเห็นเฟรดดี้มัน อยู่ตรงเนี้ย แล้วมันดูกล้อง อันนี้ ดีนะไม่ได้เปิดเสียงดัง ไม่งั้นตกใจไปถึงหัวใจด้วย เฮ้ย ไม่น่าเปิดเลยกู โอเคงั้น โอเค ก็ได้ จะรอดจากสองตัวนี้ไหม ขั้นแรกก็ปิดประตูก่อนเลย และห้ามไปยุ่งกับตรงนี้ ใช่ตรงที่ผมกดตอนนั้นอ่ะ มันไม่มีจัมป์สกงจัมป์สแกร์แบบนั่น จริง อุ้ย จริงๆผมก็มันน่าจะมุดไม่ได้หรอกนะ วันแรกก็ไม่รอด อะนะ ใช่กับห้องไหนไม่ได้เลย แล้วผมก็ระแวงหลังตลอด ใส่ โอเค ไม่โดนจัมป์สแกร์ก็ดี ถ้าเกิดเราใช้เกินมันก็จะมืดลง มืดลง มืดลง ซึ่งผมก็ไม่รู้วิธีแก้ เออ no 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 มันอยู่ห้องไหนวะ ระแวงตลอด อันนี้มันจะขึ้น เดี๋ยวผมจะ ตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันจะขึ้นว่าเราใช้พลังงานเท่าไหร่ ถ้าเกิดแดงเสร็จแล้วเราใช้พร้อมกัน อะนะ เมื่อกี้เสียงนกก็ เสียงแบบสิ้นหวังมาก เย้ เย้ เมื่อกี้ที่เกิดเสียงดัง เพราะว่าผมพูดใกล้นะ ถ้าเกิด ทุกคน ผมจะไม่ใช้สักตัว มันจะเป็นยังไง ผมใช้แค่ อืม ไม่ใช่ตัวนี้หรอก คือแค่ตัวแค่นี้ผมก็ไม่ไหวแล้วนะ เดี๋ยวตัวเนี้ย jump scare แบบโคตรเลย ซึ่งผมจะทำตามภาคสาม ไม่ไม่ได้ภาคสามหรอก Five Nights at Freddy แค่นี้แหละครับ โอเค ถ้าเกิดทุกคนไม่ได้ยินก็ เสียงผมแหบ และก็คลิปที่ผมสอนโหลด Minecraft นี่คือมีคนบอกว่า โมครับไม่เชื่อ ถ้าเกิดทุกคนก็ไม่รู้ก็ไปดูในคลิปนั้นได้เลย อ่ะนะ เดี๋ยวในคลิปพี่พัฒนาแล้ว อย่ามัวเสียเวลาไปเริ่มกันเลยดีกว่า อืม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  อืมอืมอืม อืมอืมอืม อืม ไม่คิดจะดูเหลือชิก้า โอเค ไม่โดน jump scare ก็ดี ปิด เออลืมลืมลืม โอ้มันไปทางนู้นแสดงว่ามันจะมาทางนี้ วิทเลตชิก้า เอามันเดินแล้วเหรอ เอาขยับแล้ว หายเจ้านกตัวน้อย มันจะขยับตอนที่เราไม่ดูกล้อง แล้วมันจะรู้ได้ไงเนาะ คลิปนี้ประมาณแปดนาทียี่สิบสองนาที เออยี่สิบสองวิ นั่นไง เกิดอะไรขึ้น เฮ้ย โอ้ ลืมส่องไฟฉาย เออเนาะกูลืม หรือว่ามันต้องใส่นั่นวะ แบบนี้แหละ ถ้าเกิดไม่จัดการสักตัวก็ยังโกได้ ถ้าเกิดจัดการสักตัวล่ะ โอ้ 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 จริงๆผมเล่นมุกนี้มาเป็นล้านครั้งแล้ว ไม่ ถ้าเกิดผมจะเอาตาม มา ไม่อะ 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 ไม่ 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 อืม ไม่รู้อะ จบจบไม่ต้องจบจบจะได้ไม่มีเดี๋ยวพอเพชร ดูสิจะตายตอนไหน ตอนเมื่อกี้ยังตายเลย เออเนาะ แม่งออกตอนนี้ไม่ได้ด้วย ไอเด็กแล้วไอเด็กนี้ด้วย เอ๊ะเมื่อกี้เห็นคน อุ้ยลืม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  โอ้โห เอาซะอย่างนี้เชียว เอาอันเดิมนั่นแหละแต่แค่ไม่เอาตัวนี้ ตัวนี้ แล้วก็ เด็กเวเชียเนี่ยมันจะมาขโมยฐานกู มันจะแบบเบื่อละ มากขนาดไหน ไปทุกซอกไปทุกมุม นี่ไปไปไปดิเรียบร้อย อย่ามาขึ้นตอนนี้ดิ อุ้ย เดี๋ยวจับสแกนสองครั้งในครั้งเดียว ใครโทรมา รับสายหน่อย เออนั่นแหละ ตายแล้วครับ <laughs> เป็นครั้งที่ game over เยอะที่สุดละ ขอพอเป็นที่เพียงเท่านี้ละครับ ซึ่ง ผมก็จะ เดี๋ยวคลิปต่อไปผมจะทำเรื่อง Skibidi Verse ไม่ก็ Skibidi Toilet Tower Defense โอเค ขอจบไปเพียง